ท่านผู้ชมครับวันนี้ woody จะพาทุกท่านมารู้จักกับนักตัดไพ่คนไทยที่มีฝีมือไม่แพ้ใคร สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ
พี่เอฝึก XCM มานานแค่ไหนแล้วครับ
ถ้านับถึงปัจจุบันก็คือ ประมาณสัก สามปีกว่าเห็นจะได้นะครับ
คุณจะบอกว่าคุณเก่งนะหรือเปล่า
ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับ เพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าไอ้ที่ผมเล่นอยู่ทุกวันเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นที่เขาเล่นกันเท่าไหร่กัน
คุณจะบอกอะไรคนไทยทั้งประเทศหรือเปล่า
เดียนว่านะคะไพ่อันนี้เนี่ยก็มันก็ดีเหมือนกันนะคะ เนี่ยหลังแดงสวยงามทีเดียว นะคะ
คุณเริ่มฝึก XCM มาจากอะไรครับ
คือผมได้เห็นเอ่อชายคนหนึ่งนะครับเล่นตัดไพ่อยู่เขาก็เลย โชว์ให้ผมดูนะครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยอ่ะผมก็เลยไปขอคำแนะนำจากเขาเขาก็เลยบอกผมว่า ลองเล่นดูแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนใครเลยโอ้มันยอดมากเลยครับจอร์จ
คุณจะบอกอะไรกับวูดดี้วูดดี้ไม่เข้าใจอ่ะแล้ว XCM มีประโยชน์อะไรอ่ะ
ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายนี่สดชื่นมากเลยแทนที่คุณจะวิ่งออกกำลังกายที่เอ่อ ที่สนามหลวงหรือว่าที่ไหนๆนะครับคุณเพียงแค่บริหารมือนะครับโดยการเล่นสับไพ่แบบนี้นะครับคุณรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงเลือดเนี่ยสูบฉีดโลหิตได้อย่างดีนะครับ
งั้นคุณก็ไม่ต้องกินนมเหมือนมาช่าแล้วใช่ไหม
คือมาช่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำทุกอย่างสี่เท่าสี่เท่ายกเว้นเพียงแค่นมเนี่ยเขาจะดื่มเพียงแค่กล่องเดียวนะครับก็เฉกเช่นไพ่นะครับคุณเล่นสำรับเดียวนะครับคุณก็จะได้มีฝีมือได้ดีมากขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นสี่สำรับพร้อมกันนะครับ
พี่จะมาฝึก XCM ทำไมครับทำไมไม่ทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้
อะอะไรนะครับ ทำไมไม่ฝึกให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้เหรอฮะ อ๋อ โอเคงั้นผมไม่เล่นละผมเลิกเล่นละ
คุณจะเลิกเล่นง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ งั้นผมเล่นต่อแล้วกัน อืม
แต่คุณจะตกลงคุณจะเลิกหรือคุณจะเล่นกันแน่ครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับวันนี้ woody จะพาทุกท่านมารู้จักกับนักตัดไพ่ชาวไทยที่มีฝีมือในการตัดไพ่ไม่แพ้ใคร แต่หัวเราะทำไม